สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง My Sweet Mobster ตกหัวใจนายจอมโหดตอนที่ เจ็ด ต่อมาเมื่อตามหากุญแจที่ทำตกเจอ พวกลูกน้องก็ได้รีบเปิดประตูให้กับพระเอกนางเอกทันที ก่อนพระเอกจะเดินอุ้มนางเอกที่สลบออกมาจากห้องเย็น เมื่อถึงโรงพยาบาล พระเอกก็เอาแต่นั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงนางเอก ด้วยความกระวนกระวายใจ จนกระทั่งเธอนั้นฟื้นขึ้นมา พระเอกจึงได้ขอโทษเธอแทนลูกน้อง นางเอกเลยบอกว่าเธอนั้นไม่รู้สึกหนาวเลย เพราะเธอได้รับความอบอุ่นจากพระเอก พร้อมถามเขาว่าทำไมถึงดีกับเธอขนาดนี้ ฉันเป็นอะไรสำหรับคุณคะ ทำเอาพระเอกถึงกับอ้ำอึ้ง ไม่รู้จะตอบยังไง ในขณะเดียวกัน พวกลูกน้องก็ได้แง้มประตูห้องเล็กน้อย เพื่อแอบฟังพระเอกนางเอกคุยกัน ก่อนจะโดนพยาบาลคนหนึ่งเดินเข้ามาสะกิด เป็นเหตุให้พวกเขาตกใจ ทำประตูเปิดล้มเสียหลักเข้าไปด้านใน พวกลูกน้องก็เลยเดินเข้าไปมอบตัวกับพระเอก พระเอกได้ดุลูกน้องชุดใหญ่ที่เล่นพิเรนไม่รู้เรื่อง ขังนางเอกไว้ในห้องเย็น ทั้งๆที่เธอใส่แค่เสื้อผ้าบางๆ และได้ตำหนิพวกเขาที่พานางเอกมาที่โรงงานด้วย นางเอกจึงขัดขึ้นมา บอกให้พระเอกเลิกต่อว่าลูกน้องได้แล้ว เพราะเธอเป็นคนแอบโดดขึ้นรถมาเอง ทำให้มันโฮยิ่งรู้สึกผิด ร้องไห้โฮออกมาเสียงดัง พระเอกเลยตวาดให้เขาหยุดร้อง แต่มันกลับทำให้มันโฮยิ่งฟูมฟายมากขึ้น นางเอกจึงบ่นพระเอกว่าจะไปทำให้มันโฮร้องไห้ทำไม พร้อมปลอบมันโฮว่าอย่าร้องเลย ฉันสบายดีค่ะ ทำให้มันโฮซาบซึ้ง โผล่เข้าไปเกาะข้างเตียงนางเอก พร้อมเรียกเธอว่าพี่สะใภ้ ก่อนเขาจะโดนลูกน้องคนอื่นๆ ลากตัวออกไปสงบสติอารมณ์ด้านนอก ที่สำนักงานอัยการ ฮยอนอูก็ไม่สามารถจดจ่อกับงานได้เลย เพราะเอาแต่คิดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของพระเอกนางเอก ต่อมาเพื่อนนางเอกก็ได้มาที่โรงพยาบาล เพื่อนำของใช้จำเป็นมาให้นางเอก ทำให้เธอบังเอิญเจอกับอิวยอง พวกเขาจึงได้ขึ้นลิฟต์ไปพร้อมกัน แต่บรรยากาศในลิฟต์กลับดูอึดอัดชอบกล ก่อนอิวยองจะกล่าวขอโทษเพื่อนนางเอก บอกว่าเรื่องคืนนั้นระหว่างพวกเขา มันก็แค่ความผิดพลาด ทำเอาเพื่อนนางเอกอึ้งจนทำอะไรไม่ถูก และทันทีที่ประตูลิฟต์เปิด เธอก็รีบเดินไปหานางเอก ที่ยืนอยู่หน้าห้องผู้ป่วยทันที ทว่าพออิวยองเดินตามออกมา เธอก็รีบเดินลิ่วๆเข้าไปรอนางเอกในห้อง และในตอนนั้นเอง ฮยอนอูก็โทรเข้ามาหานางเอก เธอจึงได้รับสายแทน พอนางเอกกลับเข้ามาในห้อง เพื่อนก็ได้ถามนางเอกว่าตกลงแล้วอัยการคนนั้นใช่เพื่อนในวัยเด็กของนางเอกหรือไม่ เมื่อนางเอกบอกว่าเธอกำลังรออยู่เหมือนกัน เพื่อนจึงบอกให้นางเอกรีบถามไปเลย ในตอนที่เขามาที่นี่ แต่พอนางเอกรู้ว่าฮยอนอูกำลังจะมา เธอก็รีบลงไปดักรอเขาที่ประตูทางเข้าโรงพยาบาล เพื่อป้องกันไม่ให้เขาเจอเข้ากับพระเอก เธอได้พาฮยอนอูเดินไปในโรงพยาบาลแบบไม่มีจุดหมาย ก่อนฮยอนอูจะพยายามปลอบนางเอก เพราะที่ประชาสัมพันธ์บอกว่าเธอนั้นเข้ารับการรักษาโรคริดสีดวง เล่นเอานางเอกถึงกับอึ้ง และโกหกไปว่าเธอแค่เป็นโลหิตจางเฉยๆ ทันใดนั้นเด็กๆที่นางเอกเคยมาเล่านิทานให้ฟัง ก็พากันวิ่งเข้ามาทักทายเธอ และดูเหมือนว่าฮยอนอูเองก็เข้ากับเด็กๆได้ดีเช่นกัน ต่อมาฮยอนอูก็ได้ถามนางเอกว่าเธอจะกลับไปถ่ายทำคอนเทนต์เด็กต่อหรือไม่ นางเอกบอกเธอไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะจากหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นทำให้เธอกลัวว่าสิ่งที่เธอทำมันอาจจะเป็นการทำร้ายเด็กๆก็ได้ ฮยอนอูจึงขอให้เธอคิดดูอีกที คิดถึงเหตุผลแรกที่เธอทำมัน พอมาถึงห้อง นางเอกก็ได้พบเข้ากับพระเอกที่นั่งหลับอยู่ ตอนแรกเธอก็ตั้งใจจะหยิบผ้าไปห่มให้ แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนใจ เพราะนึกขึ้นได้ว่าเขาเป็นคนที่ตกใจง่ายมาก เนื่องจากต้องคอยระวังตัวอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งตอนหลับ เธอจึงได้นั่งลงตรงข้ามเขาแทน จ้องมองใบหน้าของเขา ก่อนจะเริ่มใช้ปลายนิ้ว สัมผัสไปที่ส่วนต่างๆของใบหน้าเขาอย่างเบาๆ พร้อมคิดถึงช่วงเวลาที่มีความสุขที่ผ่านมา ระหว่างเธอกับเขา ไม่นานพระเอกก็รู้สึกตัวลืมตาตื่นขึ้นมา นางเอกเลยบอกว่าเขาดูเหนื่อยมาก และแนะนำให้เขาพักผ่อน ทว่าพระเอกกลับเอาแต่ยืนกราน บอกว่าเขาไม่เป็นอะไร แต่สุดท้ายเขาก็ขัดนางเอกไม่ได้ ยอมรับการให้น้ำเกลือ และนอนพักผ่อนอยู่บนเตียงผู้ป่วย โดยมีนางเอกนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆ ก่อนนางเอกจะถามขึ้นมาว่าตอนเด็กๆพระเอกเป็นยังไง เพราะในมุมมองของเธอ พระเอกที่เธอรู้จักเป็นคนที่ไวต่อเสียงมาก และนอนไม่ค่อยหลับไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม ชอบที่มืดมากกว่าที่สว่าง ชอบขมวดคิ้วตอนนอน และเป็นคนที่ชอบเก็บตัวมาก ดังนั้นเธอจึงสงสัยว่าพระเอกตอน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อน เขาเป็นคนยังไง เคยมีเพื่อน หรือเคยหลับสนิทบ้างไหม พระเอกเล่าว่าตอนเด็กเขาเคยมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง เธอเป็นคนโดดเดี่ยวเหมือนเหมือนกับเขา เขาจึงอยากอยู่เคียงข้างเธอ ทว่าสุดท้ายพวกเขาก็ขาดการติดต่อกันไป แต่เขาก็เชื่อว่าเธอคงสุขสบายดี ไม่ว่าตอนนี้เธอจะอยู่ที่ไหนก็ตาม วันรุ่งขึ้น เมื่อพระเอกตื่นขึ้นมา และเห็นว่านางเอกยังคงหลับอยู่ เขาก็เลยลุกขึ้นไปแต่งตัวด้วยความเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เขาก็ดันทำกระเป๋าตังค์ตกโดยไม่รู้ตัว ก่อนเขาจะย่องไปห่มผ้าให้กับนางเอก แล้วเดินออกจากห้องไป ขณะเดียวกัน เพื่อนนางเอกก็นอนหลับหมดสภาพอยู่ที่โถงของโรงพยาบาล แต่เนื่องจากเธอนอนท่าพิสดารไปหน่อย มันก็เลยทำให้เธอคอเคล็ด ขยับแทบไม่ได้ เธอจึงต้องเดินคอเอียงไปรับนางเอกทั้งอย่างนั้น นางเอกก็เลยฝากให้อิวยอง ช่วยไปส่งเพื่อนเธอที่บ้านพ่อแม่ให้ที ทว่าพอมาถึงหน้าบ้าน พ่อเพื่อนนางเอกก็บอกให้อิวยองเข้าไปในบ้าน และได้ซักไซ้เรื่องอายุ อาชีพ และเรื่องอื่นๆอีกมากมาย เพราะคิดว่าเขาต้องเป็นคนที่พาลูกสาวตัวเอง ไปนอนค้างคืนนอกบ้านเมื่ออาทิตย์ก่อนแน่ๆ เพื่อนนางเอกก็เลยรีบปฏิเสธ และพยายามจะให้อิวยองกลับ แต่พ่อก็ได้ชวนเขากินข้าวเช้าด้วยกันก่อน ด้านนางเอก เธอก็ได้มาที่บริษัท เพื่อเอากระเป๋าตังค์มาให้พระเอก แต่กาดกลับไม่ให้เธอเข้าไป หากเธอไม่ได้นัดไว้ก่อน แถมพยายามจะลากตัวเธอออกจากตึกด้วย ทันใดนั้นเอง ฮงกีก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วได้ช่วยพานางเอกเข้าไปด้านใน ก่อนนางเอกจะรู้สึกตื่นเต้นเมื่อพบว่าดงฮีมีตำแหน่งเป็นเลขาของพระเอกแต่เขาก็ได้บอกเธอว่าเธอยังไม่สามารถพบพระเอกได้เนื่องจากตอนนี้พระเอกมีแขกซึ่งแขกคนนั้นก็คือเยนานั่นเอง พระเอกต้องการยกเลิกสัญญากับเธอเนื่องจากเธอไม่สามารถกินเนื้อได้เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสินค้าของเขารสชาติเป็นยังไงแตกต่างจากยี่ห้ออื่นยังไง ถึงอย่างนั้นเยนาก็ไม่อยากยกเลิกเธอจึงได้หยิบไส้กรอกขึ้นมาเพื่อทำการกินมันโชคดีที่พระเอกห้ามไว้ได้ทันแต่โชคร้ายก็คือนางเอกที่อยู่ด้านนอกได้มองผ่านกระจกเข้าไป และเห็นเข้ากับตอนที่พระเอกจับมือของเยนาอย่างใกล้ชิดพอดีนางเอกจึงตัดสินใจฝากกระเป๋าตังไว้กับเลขาแล้วจากไปทันที ส่วนทางเยนาก่อนจากไปเธอก็ได้บอกกับพระเอกว่าระหว่างพวกเขาจะไม่มีการดำเนินการทางกฎหมายอะไรทั้งนั้นแต่เธอจะเป็นคนทำให้พระเอกกลายเป็นคนที่อยากได้เธอกลับมาเอง ในเวลาเดียวกันฮยอนอูก็กำลังหารือกับลูกทีมเกี่ยวกับคดีและพอคุยเรื่องงานเสร็จเขาก็ได้ฝากให้ผู้ช่วยช่วยตามหาคนที่ชื่อฮยอนอูที่เกิดในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ให้ที ต่อมานางเอกก็ได้กลับมาขุดหาแคปซูลเวลาในสวนพร้อมกับบ่นพระเอกไปด้วยความหงุดหงิด แต่ไม่ว่าเธอจะขุดไปสักกี่หลุมเธอก็หามันไม่เจอ คืนนั้นเมื่อพระเอกกลับมาถึงบ้านนางเอกก็เอาแต่พูดจาประชดพระเอกแบบรัวๆเรื่องที่พระเอกไปจับมือเยนาจนทำให้พระเอกถึงกับจ่อยพูดจาอึกอักเถียงนางเอกไม่ทันสักคำ ในทางกลับกันดงฮีที่เป็นเลขาของพระเอกก็ได้ออกมาพบฮยอนอูและดูเหมือนว่าเขาก็คือสายของฮยอนอูที่ถูกส่งตัวเข้าไปแฝงอยู่ในกลุ่มพระเอกนั่นเอง อีกด้านหัวหน้าแก๊งแมวเหมียวกับลูกน้องก็ได้ทำการนัดพบกับหัวหน้าแก๊งค้ายาที่ชื่อว่าตะวันก่อนตะวันจะมอบไม้กางเขนที่เขียนพิกัดไว้ให้กับหัวหน้าแก๊งแมวเหมียวพร้อมเตือนว่าห้ามตุกติกเด็ดขาด วันรุ่งขึ้นยูยองก็ได้มารายงานพระเอกเรื่องสถานที่นัดซื้อขายยาและปรากฏว่าหัวหน้าแก๊งแมวเหมียวก็คือคนที่ลักพาตัวยุนแท็กไปเพื่อใช้ในการทำข้อตกลงกับตะวันเพราะถึงแม้ตะวันจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าแก๊งค้ายาได้ด้วยความช่วยเหลือของยุนแท็กแต่เธอก็ต้องการที่จะฆ่าเขาเพื่อปิดปากคนในแก๊งที่ต่อต้านเธอพระเอกจึงต้องการจะปกป้องยุนแท็กให้ปลอดภัยให้ได้ ระหว่างนั้นเองดงฮีที่แอบฟังทั้งคู่คุยกันก็เริ่มเกิดความลังเลขึ้นมาว่าเขาควรจะรายงานเรื่องนี้ให้ฮยอนอูรู้ดีหรือไม่ ส่วนฮยอนอูตอนนี้เขาก็รู้ความจริงแล้วว่าตอนเด็กพระเอกเคยมีชื่อว่ายุนฮยอนอูและเคยอาศัยอยู่แถวบ้านเก่านางเอกซึ่งนั่นก็หมายความว่าพระเอกก็คือคนที่นางเอกตามหาและเป็นคนที่เคยมีช่วงเวลาดีๆร่วมกับนางเอกนั่นเอง ด้านนางเอกเมื่อเธอกลับมาถึงบ้านเธอก็เห็นเข้ากับพระเอกที่เดินมาหาเธอพร้อมกับกล่องแคปซูลเวลาในมือ และตอนที่เจ็ดก็จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ